สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้ก็คือเราจะมารีวิวการเทรด FTMO นะคะ ครั้งแรกนะคะ ก็คือเราอ่ะเอ่อได้รู้จัก FTMO ค่ะ จากเพจของนางฟ้าพาเทรดนะคะ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากเพจแนวเทรด FOREX นะคะ ซึ่งเป็นเป็นเพจของคุณต่ายเนาะ ก็คืออันนี้ก็คือเราเริ่มทดลองการเทรด FTMO ค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ จบภารกิจนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราจะมาดูลักษณะของกราฟ FTMO กันนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราเล่าก่อนก็คือเอ่อของเราเนี่ยก็คือจะสอบจะสอบพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะ ซึ่งกฎเกณฑ์ของเขาก็คือการที่จะสอบพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญได้ก็คือ หนึ่ง คือเขาสามารถให้เราขาดทุนและทนลากต่อวันได้ก็คือ ห้าร้อย เหรียญค่ะ ขาดทุนทั้งหมดก็คือได้ หนึ่งพัน เหรียญค่ะ แล้วก็ลักษณะการเทรดก็คือเขาอาจจะตัดยอดทุกตีห้าของประเทศไทยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิเคราะห์กันนะคะ ก็คือเอ่อของกราฟเราค่ะ ตั้งแต่เราเริ่มเทรดเนาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็คือช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงแบบสิ้นเดือนพอดี แล้วก็เอ่อมันมาเจอช่วงสัปดาห์ Non-Farm พอดีอะค่ะ ลักษณะการเทรดของเราก็คือแบบด้วยด้วยตอนแรกที่เราอะเนาะเรารู้มาแค่ว่าเอ่อ FTMO เขาห้ามเทรดชนข่าวนะ แล้วก็รู้ว่าพฤติกรรมของสัปดาห์ Non-Farm ก็คือกราฟมันวิ่งไม่ค่อยเป็น pattern อะเนาะแล้วก็ร่วมกับการวิตกกังวลเกี่ยวกับหนึ่งเรากลัวดีๆจะเกินด้วยนะคะ ก็เลยแบบทำให้การเทรดเราอะก็คือแบบขึ้นขึ้นลงลงเนาะลุ่มลุ่มดอนดอนประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เออมันจะมีปัญหาอีกตรงนึงก็คือตรงที่ว่าเราอะก็คือเหมือนไม่ได้คำนวณ เอ็ม เอ็ม ด้วยแหละ เออ Money Management นะคะ การบริหารทุน ถามว่าระบบเราได้ไหม ระบบเราคือเป็นแนวรับแนวต้านนะคะ เริ่มเทรดจากจุดการกลับตัวนะคะ ก็คือแบบถามว่าความแม่นยำของระบบอะมันดีไหม มันดีค่ะ ประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบหนึ่งเราเทรด FTMO ครั้งแรกอะค่ะ ก็เกิดความประหม่าเนาะ ก็คือแบบลักษณะของกราฟก็เลยเป็นประมาณนี้ค่ะ อืม เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ก็คือจากจากการสูญเสียค่ะ ก็คือเราเทรด สิบเก้า วันเนาะ แล้วก็สูญเสียรายวันสูงสุดก็คือ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญจุดหกหกนะคะ แล้วก็สูญเสียสูงสุดก็คือ สามร้อยสิบหก เหรียญเนาะ กำไรเป้าหมายก็คือ หนึ่งพัน แต่เราได้แค่ เอ่อ เจ็ดร้อยเจ็ดจุดเจ็ด เหรียญนะคะ ก็คือเนี่ยเราจะเห็น pattern กราฟ คือเราก็ขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหม แล้วก็เนี่ยก็คือพอมาช่วงของวันที่ สิบแปด ก็คือ เอ่อ มันใกล้ที่ ภารกิจจะจบอะ แล้วก็ช่วงนั้นเหมือนได้กำไรประมาณสัก หกร้อย หรือ เจ็ดร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็ เราอะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ก็คือแบบช่วงนั้นก็คือทำงานด้วยค่ะ แล้วก็ เอ่อ เกิดภาวะเครียด กลัวจะสอบไม่ได้ทีเนี้ย พอเริ่มแบบ อันนี้จะมาพูดถึงเรื่องจิตวิทยาการเทรดแล้วนะ ก็คือหนึ่ง สภาพจิตใจตอนนั้นคือแบบไม่ได้เลย ต้องการเอาชนะอย่างเดียวค่ะ อืม นี่เนาะ วันนั้นคือแบบต้องการเอาชนะอยากผ่าน ก็เลยทำให้แบบ over overtrade ไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ พอ overtrade ปุ๊บ ออกจุด การเข้าออเดอร์ที่ผิดอะค่ะ ทำให้ขาดทุนนะคะ วันนั้นจำได้เลยขาดทุนประมาณ สี่ร้อยกว่าเหรียญ แล้วก็กลับมาดึงสติได้อีกรอบนึงว่า เออ เราอะก็คือตอนแรกคือทำดีๆไม่ได้ไม่เกิน แล้วก็ได้ปรึกษากับคุณต่ายว่า เนี่ย ก็ตอนแรกมันเทรดได้ประมาณ หกร้อย หกร้อย หรือ เจ็ดร้อย เหรียญเนาะ ก็คือมันไม่ผ่านเกณฑ์เป้าหมายกำไร กำไร หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ แต่ว่า เออ ดีๆ แล้วก็การสูญเสีย max loss ทั้งหมดก็คือมันยังไม่ได้แบบเกินเกณฑ์ของ FTMO แล้วทีเนี้ยก็คือแบบ เออ เราดึงสติกลับมาได้ว่าเราอะ จะทำอย่างนี้ทำไม เราจะเอาชนะกราฟทำไม ในเมื่อ FTMO อะเขาให้โอกาสเราในการเทรดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าแบบไม่ได้ละเมิดกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้นะคะ ก็คือ เอ่อ กรณีที่แบบ FTMO เนี่ยเขาจะให้เราสามารถ report ซ้ำอีกรอบนึง ก็คือแบบสามารถเทรดซ้ำโดยไม่ต้องเสียตังค์ ก็คือมันจะต้องกำ ก็คือเราไม่ละเมิดดีๆ แล้วก็ไม่ละเมิดการสูญเสีย ทั้งหมดอะค่ะ ก็คือสามารถหมายถึงว่าส่งข้อความไปหา support FTMO ค่ะ แล้วเขาก็จะให้พอร์ตเรามาสอบใหม่นะคะ อืม เนาะ โอเคนั่นนะคะ ก็คือเนี่ย ก็คือแบบ เอ่อ มันเป็นลักษณะของคล้ายๆกับ การประเมินเราเบื้องต้นนะคะ เช่นแบบนี่นะคะ ทุน หนึ่งหมื่น เหรียญ ได้กำไรหนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญนะคะ กำไรเฉลี่ย แปดจุดสองสาม เหรียญสหรัฐนะคะ ยอดคงเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ยอดขาดทุนเฉลี่ย ยี่สิบหกจุดห้า แล้วก็การซื้อขายทั้งหมด เอ่อ สองร้อยสิบสาม ครั้งนะคะ อาร์ เฉลี่ย ศูนย์จุดสามหนึ่ง ค่ะ ล็อต ยี่สิบห้าจุดแปดหก พัน ความคาดหวังอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะคะ แล้วก็อัตราการชนะอยู่ที่ แปดสิบจุดสองแปด นะคะ ปัจจัยกำไรก็คือ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะคะ อืม นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีก อีกพอร์ตหนึ่งนะคะ เราจะมารีวิวพอร์ตอันนี้ให้ดูนี่ เออหลังจากหลังจากที่แบบเราอะได้ทำ เอ่อ challenge พอร์ตแรกไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงระหว่างที่รอพอร์ตใหม่เนี่ยก็คือเราอะก็ได้มามาสมัครอีกพอร์ตหนึ่งนะคะ เป็นพอร์ตการใช้ทดลองฟรีเนาะก็คือเป็นพอร์ต demo อะค่ะ ของ เอฟ ที เหมือนของ FTMO เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือแบบลองฝึกวิเคราะห์การเข้ากราฟตัวเองนะคะ โดยพอร์ตที่เราสมัคร demo ใหม่เนี่ยก็คือเป็นพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญเหมือนกันนะคะ เริ่มทดสอบก็คือวันที่ สอง สิงหาหกสี่ จบวันที่ สิบห้า สิงหาหกสี่ นะ แล้วก็เราดูจากพฤติกรรมเรานะคะ pattern กราฟคือเราอะ เอ่อเริ่มดีขึ้นนะคะ ดูจากลักษณะของกราฟนะ แล้วก็ นี่นะคะ ก็คือถ้าเป็นพอร์ต demo นะคะ คือเขาให้ ขั้นต่ำในการซื้อขายก็คือ ห้า วันนะคะ การสูญเสียรายวันก็คือ หมายถึงว่าทนลากทนแบบสูญเสียรายวันก็คือลบห้าร้อย เหรียญต่อวันนะคะ แล้วก็สูญเสียทั้งหมดก็คือ หนึ่งพัน เหรียญ แล้วก็เป้าหมายกำไรก็คือ ห้าร้อย เหรียญนะคะ เอ่อ เนี่ยเราก็ผ่านหมดนะคะ ก็คือซื้อขาย ห้า วันผ่าน สูญเสียแบบรายวันก็คือเราลาก รายวันที่สูงสุด ได้ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญค่ะ แล้วก็สูญเสีย การสูญเสียสูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็กำไรเป้าหมายก็คือเขาตั้งไว้ที่ ห้าร้อย ใช่ไหมคะ ก็คือเราได้ เจ็ดร้อย เนาะ ก็คือผ่านนะคะ อืม นะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นพอร์ตที่แบบ เออ เราทำพอหนึ่ง พอเราทำตามระบบสภาพจิตใจเราได้เนี่ย ก็คือแบบ ก็คือเราเห็นกำไรอะค่ะ เราเทรด ห้า วันเราสามารถทำกำไรได้แบบ เจ็ดร้อย กว่าเหรียญนี่คือแบบเราเก่งมากๆนะคะ แล้วก็พอจบพอร์ตนี้เสร็จนะคะ เออ ลืมบอกไปช่วงนี้ค่ะ ที่เราเทรดอะเป็นช่วงสัปดาห์ Non-Farm นะคะ อืม เราก็หาจังหวะการเข้าที่แบบเข้าที่แม่นทำตามระบบอะค่ะ ก็คือมันก็ได้กำไรนะคะ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้อีกอันนึง ก็คือล่าสุดนะคะ เป็นพอร์ตที่เราใช้ ก็คืออันนี้นะ เป็นพอร์ตที่ เรา ขอ FTMO เขาสอบใหม่ค่ะ ก็คือนี่นะคะ ลักษณะของกราฟเรา เอ่อ พอเราพอร์ตใหม่ของเราค่ะ เริ่ม challenge ตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จบวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนพอร์ตที่เราจะ สอบชิงนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น เหรียญค่ะ อืม ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เรายัง คือเราไม่ค่อยได้เข้ากราฟค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันคือยุ่งๆนะคะ แล้วก็ เอ่อเทรดขั้นต่ำเนี่ยก็คือ สิบ วันเนาะเราเทรดไป ห้า วัน แล้วก็ยังไม่ผ่านข้อกำหนดนะคะ ส่วนการสูญเสียรายวันเนี่ยก็คือเราลากสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ การสูญเสียสูงสุด เอ่อ ต่อการทดสอบครั้งนี้ก็คือลบ หนึ่งพัน เหรียญนะคะ คือเสียไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ไอ้ตรงเนี้ยก็คือเหมือนเราเทรดเริ่มแรกอะค่ะ แล้วก็ เหมือนเขาก็แบบ คิดขาดทุนเราไปเลยอะอืม แต่ว่าคือ เป้าหมายกำไร ทั้งหมด หนึ่งพัน เหรียญ ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่ร้อยหก เหรียญนะคะ ก็คือสำหรับการทำกำไร ห้า วันเนี่ย เราได้ สี่ร้อยหก เหรียญ เรา เราถือว่าเราพอใจมากๆนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ค่ะ ก็คือสถิตินะคะ ก็คือทุน หนึ่งหมื่นสี่ สี่ร้อยหก เหรียญนะคะ กำไรเฉลี่ยก็คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ ยอดคงเหลือก็คือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยหก เหรียญค่ะ ขาดทุนเฉลี่ยก็คือ แปดจุดสี่ เหรียญนะคะ จำนวนการซื้อขาย สี่สิบหก ครั้งนะคะ อาร์ อาร์ เฉลี่ย หนึ่งจุดสามสาม หลอต ตอนนี้ก็คือออกไปทั้งหมด หกจุดเก้า หลอตค่ะ ความคาดหวังอยู่ที่ แปดจุดห้าเก้า ค่ะ แล้วก็อัตราการชนะอยู่ที่ แปดสิบหกจุดเก้าหก ค่ะ ปัจจัยกำไรก็คือ แปดจุด สี่แปด นะคะ เอ้ย แปดจุดแปดสี่ นะคะ พูดผิดนะคะ ขอโทษค่ะ อืม แล้วก็ทีนี้ก็คือแบบเป้าหมายของเราก็คือเราจะ คือเราแพลนไว้ว่าเราอ่ะจะต้องสอบให้ได้ นะคะสำหรับพอร์ต FTMO Port Challenge นะคะ พอ Challenge เสร็จแล้วก็ ไปสู่รอบที่สองค่ะ ซึ่งรอบที่สองก็คืออัตราการทำกำไรก็คือจะน้อยลงนะคะ แต่ระยะเวลาการเทรดก็คือจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราจะพยายามทำให้ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีเป้าหมายว่าเราจะต้องสอบพอร์ต FTMO ให้ผ่านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ